เจ็ดมีเบอร์แปลกโทรมา ฉันว่าต้องเป็นมิจฉาชีพชัวร์
พี่รับสายแล้วก็ด่ามันเลย
จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรติดต่อมาจากสถานีตำรวจระยองนะคะ ไม่ทราบว่าใช่คุณชวินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมชวินนะครับ แต่ว่าคุณนี่คือมิจฉาชีพใช่ไหมครับ ผมรู้ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะด่าคุณ ไอ้
พ่อมึงดิ
มันวางสายไปแล้วอะ
ก็นี่ไง พี่อะช้า ด่าไม่ทันเขาเลยเนี่ย เอ้ย พี่เบอร์แปลกโทรมา มิจฉาชีพแน่เลยอะ เดี๋ยวพี่ดูผมนะ ผมรับสายปุ๊บนะ ผมจะด่าเป็นชุดเลย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ ใช่คุณเจตไหมคะ
อ่ะผมนี่แหละครับคุณเจต แต่แกเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมนี่แกจะโทรมาหลอกเอาเงินฉันใช่ไหม คนแบบแกเนี่ยนะเขาเรียกว่าไม่มีสมอง นี่ถ้าแกมีสมองซะหน่อยนะ แกก็คงจะเอาสมองของแกเนี่ยไปใช้ทำงานหาเงินนะ นี่ยางอายแกไม่ไหลเลยหรือไงฮะ พ่อแม่แกไม่ได้สั่งสอนแกมาบ้างเลยหรือไง นี่ถ้าความหน้าด้านของแกเนี่ยมันเป็นพลังงานของโลกใบนี้นะ สงสัยป่านเนี้ยนะ พวกเราคงมีไฟใช้กันไม่หมดแล้วล่ะ นี่แหละนะฉันเพิ่งเกิดมาแล้วก็เคยเห็นนะคำว่าขยะสังคมที่มันเดินได้เนี่ยฮะ <laughs> เป็นไง อึ้งไปเลยใช่ไหมไอ้มิจฉาชีพ
คุณเจตคะ ดิฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ ฉันคุณนิวเคลียร์หัวหน้างานคุณเองค่ะ
หัวหน้า
ว้าย